พี่น้องครับเฮาย่างมาใกล้สิถึงอาคารหอประชุมอาคารหอประชุมแล้วกันนะครับผมจำชื่อบ่ค่อยได้แล้วนะครับผมนี่ แต่ว่ามาพ้อดอกไม้เนี่ยครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ เห็นบ่ คล้ายๆกับดอกกระเจียวเนาะแต่ว่ามันบ่แม่นดอกกระเจียวนะครับ นี่ครับ นี่เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้ใกล้ๆกับอาคารหอประชุมนะครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติไปเอิ้นจั่งซี้นะครับเนาะ นี่ครับกับป้ายสัญลักษณ์ ตรงนี้นะครับ ผู้ใดมาก็ต้องพ้อนะครับ นี่ ในหลวงร.9นะครับผมนี่ ใกล้ฮอดแล้วครับใกล้ฮอดแล้วไปกันต่อครับผม สวัสดีครับนี่เห็นไหมครับ สวนหลวงร.9นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของสวนหลวงร.9นะครับเขตนงนุชนะครับผมส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น ยังไงจักรยานปั่นน้ำบ่เรือเป็ดน้ำปั่นอย่างจักอย่างนึงนี่แหละครับ เอิ้นบ่ถือกันครับผมพุ่นนะเรียงรับทราบนะครับ สามารถเข้าไป ปั่นจักรยานได้นะครับ แต่ว่าต้องมีเสื้อชูชีพเด้เพิ่นมีให้อยู่เห็นบ่ ฟังพุ่นนั่นเสื้อชูชีพนะครับ ต้องเซาต้องหยังกันก็ว่ากันไปนะครับ นี่ ปั่นเป็ดปั่นเป็ดที่เพิ่นเอิ้นกันปั่นเป็ดนะครับ เอามาปั่นชมวิวทิวทัศน์ที่สวนหลวงร.9ได้นะครับผม อากาศเย็นสบายช่วงนี้นะครับผม เห็นบ่ พุ่นล่ะ เป็ดจักว่ากี่โตนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศกันต่อครับผมขอบคุณครับ นี่ครับที่พี่น้องย่างเข้ามาพี่น้องก็จะเห็น สัญลักษณ์นี่นะครับเป็นรูป กังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ กังหันน้ำชัยพัฒนานี่ประโยชน์ของกังหันน้ำก็คือว่า ช่วยเฮ็ดให้น้ำเสียเป็นน้ำดีนะครับโดยการหมุน ให้น้ำมีออกซิเจนนะครับ เวลาเรา เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนี่ ต้องมีกังหันนะครับเติมออกซิเจนเข้าไปนะครับ จากน้ำเสียเป็นน้ำดีนะครับ เป็นการคิดค้นของ สมเด็จ ในหลวงร.9นะครับผมเพิ่นเลยเอิ้นชื่อว่ากังหันน้ำชัยพัฒนานะครับนี่ครับผมขอบคุณครับ เมื่อเฮาย่างเข้ามานะครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่แบบล้อมรอบนะครับ ก็จะมี ประชาชนนะครับ เพิ่นมาแล่นนะครับ หรือว่าย่างออกกำลังกาย อ้อมสวนหลวงร.9นะครับ นี่ครับ ย่างไปเลยอ้อมไปพุ่นเลยพุ่นนะครับไกลๆพุ่นนะครับ รอบหนึ่งกับหลายกิโลอยู่นะครับ เนี่ย นะครับ ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวเราจะย่าง ตามข้าเจ้าไปครับผม ไปกันเลย อ๋อ มาเจอแล้วครับนี่พี่น้องครับ นี่ครับ พระบรมราชินีนาถ บุปผาลัยนะครับ น่าจะเป็นชื่อดอกไม้ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยครับคล้ายๆกับดอกกระเจียวแต่ว่าบ่แม่นดอกกระเจียวนะครับเนาะ นี่ครับ น่าจะเป็นชื่อของดอกไม้เนาะ พระบรมราชินีนาถบุปผาลัยนะครับผม นี่ ใกล้ๆครับ หอประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับผมย่างมาเข้าไปเห็น คนสวนนะครับ ขออนุญาตนะครับเด้อ นะครับ หลายคนนะครับ เพิ่นกำลังปลูกดอกไม้นะครับ ก็คือว่าตกแต่งสวนตลอดเวลานะครับ มีจำนวนประมาณเป็นร้อยนะครับ ผมเห็นบ่ มือนึงนี่เวียกงานหลายนะครับ ผม นี่ครับ ดินแถวนี้จะเป็นดินเหมาะสำหรับในการปลูก ดอกไม้หรือว่าปลูกต้นไม้นะครับเหมือนกันนะครับ นี่ครับ คนสวนหลายแห้งนะครับ ผมย่างผ่านมาเนี่ยก็หลายแล้วนะครับ ผม แล้วก็สวน หลวงร.9นี่สะอาดนะครับ ผมย่างมานี่บ่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเลยครับ ผม โอ้สะอาดแห้งครับ ผม ไปกันต่อครับ นี่ครับ พี่น้องเข้ามาถึงแล้วครับ หอรัชมงคลนะครับนี่ป่ะ นี่ที่เห็นสูงๆนี่แหละครับ หอรัชมงคลนะครับ ของสวนหลวงร.9เด้อพี่น้องเด้อนี่ป่ะ นี่ครับ หอรัชมงคล ของในหลวงร.9นะครับผม กับบรรยากาศ ข้างนอกนะครับ คนสวนนะครับเพิ่นบ่อยู่บ่เซาเลยนะครับ ตกแต่งสวน ให้งามอยู่ตลอดเวลานะครับบ่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีนะครับ ผม ขอบคุณนะครับ พี่น้องเมืองที่ละครับ คนสวนเพียบเลยนะครับ เฮ็ดให้สวน สวนหลวง ร.9 เนี่ยครับสะอาด นะครับบ่รกเลยนะครับ ต้องขอบคุณ พนักงานคนสวนทุกคนนะครับเด้อที่ช่วยกันดูแลครับผม เนี่ยนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเราได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ ชีวิตเรามันก็จะสดชื่นนะครับ ร่างกายเรามันก็รู้สึกว่า มันต้องการแบบนี้แหละครับเนาะ มันเงียบสงบดีแล้วก็สดชื่นดีเนาะครับเนาะ โดนๆได้มาหาธรรมชาติเทื่อหนึ่งก็รู้สึกว่าติดใจเนาะ อยากมาอีกครับผม ผู้ใดบ้านผู้ใดอยู่ใกล้ๆสวนสาธารณะนะครับ หรือว่าใกล้ๆสวนหลวงก็ เข้ามานะครับเด้อเข้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม มาเบิ่งธรรมชาตินะครับ เงียบสงบอุดมสมบูรณ์ดีนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ แล้วพ้อกันใหม่ในทริปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ